อันนี้คือครอบกรอง xmax จากโรงงานมองแล้วมันน่าเบื่อใช่ไหมครับ ถ้าจะไม่ให้มันน่าเบื่อทำไงล่ะ เปลี่ยนสิครับ นี่ มันมีรูด้วยแถมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไอ้เจ้าตัวนี้ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไอ้เจ้าครอบกรอง xmax ตัวนี้นะฮะ คุณสามารถทำเองที่บ้านก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลย มาชมโลโก้ channel ของผมก่อนละกัน สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องเตรียมก็คือประแจหัวบวกหรือหัวแฉก อันที่2ก็คือบล็อกหกเหลี่ยมขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็ลุย เริ่มแรกเลยคุณจะต้องไขน็อตทั้ง 9 ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดเดียวนะครับที่จะต้องใช้ประแจบล็อกหกเหลี่ยม 10 มิลลิเมตรนะฮะ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นไขควงหัวแฉกหรือหัวบวกทั้งหมดเลยครับผม พอคุณไล่ถอดน็อตด้านบนออกแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมียางสีดำอยู่ 3 อัน ให้คุณใช้ประแจที่เป็นหัวแบนงัดมันออกเบาๆนะครับ ด้านในเนี่ยคุณจะต้องใช้เป็นประแจหัวแฉกเพื่อที่จะสอดเข้าไปด้านใน ตรงจุดนี้นะครับจะค่อนข้างไขยากหน่อยนะ ใช้ประแจหัวบวกนะครับ คุณจะต้องเล็งให้มันลงล็อกพอดีนะครับ แต่ค่อยๆทำไปนะฮะ ก็ ผมก็เอาจนได้นะฮะ อันที่2ออกนะครับ ขอมองดูหน่อย อันที่3พอเอาอัน3อันนี้ออกได้แล้วเนี่ย มันถึงจะถอดออกได้นะ เห็นไหมมันจะมี คุณจะเห็นว่าน็อตร่วงอยู่นะฮะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังได้ จากนั้นเนี่ยพอคุณเอาครอบกรองออกมาได้แล้วเนี่ยมันจะติดกรองอากาศออกมาด้วยดำเลยนะฮะไหนๆก็เอาออกมาแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าเอามาทำความสะอาดซะหน่อยนะ อย่างน้อยดูดฝุ่นซะหน่อยด้านหน้าด้านหลังก็ยังดีนะ แต่อย่าเอาไปล้างนะฮะเดี๋ยวมันเปียกฮะกว่าจะแห้ง มันช้ามากฮะ จากนั้นก็มาเช็ดความสะอาดซะหน่อยนะฮะ ด้านข้างด้านในของตัวกรองอากาศนะครับ ไหนๆก็แกะออกมาแล้วนะฮะ เอาให้สะอาดซะหน่อยนะครับ เพื่ออากาศที่ลื่นไหลที่ดีนะ จากนั้นก็นำไปประกอบครับผม การประกอบก็ไม่ยากนะฮะ คุณสามารถทำตามผมได้ทุกขั้นตอนนะฮะ แค่ใส่เจ้ากรองอากาศที่ผมเอาไปทำความสะอาดมา มันจะเข้าล็อกพอดีนะ จากนั้นเนี่ยก็เอาไอ้เจ้ากรองแต่งที่ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเอามาทำความสะอาดซะหน่อยนะ เพราะว่า ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ดูสะอาดตานะ ถอดออกมาเนี่ยมันล้างง่ายกว่าตอนที่มันอยู่ที่รถนะ จากนั้นนะครับก็เช็ดให้มันแห้งๆหน่อย เพื่อที่ความชื้นมันจะได้ไม่หลงเหลืออยู่ด้านในนะเช็ดอีกสักหน่อย มันจะได้แห้งเร็วๆ เมื่อคุณเช็ดเสร็จแล้วก็นำมาประกอบเข้าที่เดิมนะฮะ ไขน็อตด้านบนก่อนเลยตรงจุดนี้นะ เพื่อที่จะให้มันโฮติดไว้นะฮะ หัวใจหลักของการติดตั้งไอ้เจ้าครอบกรองอากาศคือไอ้เจ้า3รูนี้นะฮะ เราจะต้องไข3รูนี้ก่อนนะฮะ ที่มันมีจุกปิดนะ มันถึงจะไปต่ออันอื่นได้ ก็ต้องเล็งดีๆหน่อย ซึ่งอันนี้ผมรวบรัดมาเลยนะ อันกลางนี่ผมใส่ไปละ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็เล็งให้มันลงล็อก จากนั้นก็เอาไอ้จุก ของเดิมนะครับ ปิดได้เลยนะฮะ จุกยางนะฮะ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ จุดนี้ฮะ เจ้าตัวนี้นะ นี่ที่ผมชี้นี่นะฮะ เป็นจุดเดียวเลยที่ มันจะยาวกว่าชาวบ้านเขานะ แต่นอกนั้นเขาก็จะเท่ากันหมดเลยนะ ก็ถ้าคุณใส่ผิดมันก็จะขันไม่ถึงนะฮะ จะเป็นจุดนี้จุดเดียวเท่านั้น จากนั้นก็ไล่ทีละจุดอย่าให้น็อตเหลือเลยนะครับ ก็เช็คให้ครบทั้ง9ตัวนะฮะ จากนั้นก็ไปอันเสร็จพิธีครับ เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะฮะ นี่ อันนี้แบบโรงงาน อันนี้แบบวัยรุ่นนะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ สนุกกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดปักตะไคร้ ไม่ใช่ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า